หนูเรียกในหนูเรียก
อะไรนะ เดี๋ยว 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 ถือดีๆ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
น้องพลอยสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อ
หนูชื่อ
ชื่ออะไร
ชื่อน้องเพชร
หนูชื่ออะไรลูก
หนูชื่อน้องพลอย
น้องของขวัญมารายงานตัวก่อน หนูชื่อน้องของขวัญ
ชื่อน้องของขวัญ
เอา ไม่เห็นหน้าเลยลูก หน้ากล้องอ่ะ
หน้ากล้องอ่ะ
หนูชื่อน้องของขวัญ อ่ะ ยืดมาเร็วลูก หนูชื่อน้องของขวัญจ้า
น้องของขวัญจ้า
เออ ลูกแม่ยิ่งมาอยู่นำผมแล้วบัดนี้พี่น้อง วันนี้
วันนี้
น้องเพชรน้องพลอย
วันนี้น้องพลอย
มาที่สารคาม
มาที่สารคาม
มาช่วยพ่อทำงาน
มาช่วยพ่อทำงาน
ที่วัด
ที่วัด
วังน้ำเย็น
วังน้ำเย็น
นะคะ
นะคะ วันวัน
คุณย่าคุณยาย
คุณย่าคุณยาย
มาให้กำลังใจ
พูด พูด
พูด พูด พูด คุณย่าคุณยาย
คุณย่าคุณยาย
มาให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจ
ใจเกินร้อย
ใจเกินร้อย
เยอะๆ นะคะ
เยอะๆ นะคะ
จะได้เจอ
จะได้เจอ
ความน่ารัก
ความน่ารัก
ของน้องเพชรน้องพลอย
ของน้องเพชรน้องพลอย
เอารักกัน รักกัน คราวนี้รักกัน รักกัน กอดกันสิ หันมากอดเพชรพลอยกอดกัน โอเค โอเค กอด โอ้โห รัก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 
อาจิว
วันนี้หนูทานข้าวหรือยังเพชรพลอย
อาจิว
เพชรพลอยทานข้าวหรือยัง
อาจิว อาจิว
เพชรพลอยหนูทานข้าวหรือยังคะ
เอา วางวาง จักรแล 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 จักรแล
เชิญกรรมการเลย
จักรแล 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 มาแต่งหน้า มาแต่งหน้าให้พ่อ
3 ทุ่มแล้ว
มาแต่งหน้า
โอ้ย พ่อแต่งเรียบร้อยแล้วลูก พ่อแต่งเรียบร้อยแล้วมันจะเลอะ เดี๋ยวพ่อจะได้แต่งใหม่อะ
จะพ่อจะได้แต่งไหม
ฝากคุณย่าคุณยาย เอา พูด พูดใหม่สิลูก ฝากคุณย่าคุณยาย ซื้อบัตรกลุ่มปิด
ให้น้องเพชรน้องพลอย
วันวาเลนไทน์ ให้พ่อบอยแม่แอนด้วยนะ อ๋อ โอเคครับ ครับ เดี๋ยวเนี่ย หนูพูดตามพ่อก่อน หนูพูดตามพ่อก่อน พูดตามพ่อก่อน เดี๋ยวฟังพ่อก่อนเพชรพลอย
จิกระดออันนี้กระดอ
อ่ะพูดตามพ่ออ่ะพูดตามพ่อนะ อย่าเพิ่งเล่นนะ เดี๋ยวพ่อให้ลงรถเลยเนี่ย ถ้าเล่นไม่พูดตามพ่อเนี่ย สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
คุณย่าคุณยายจ๋า
คุณย่าคุณยายจ๋า
น้องเพชรน้องพลอย
น้องเพชรน้องพลอย
ขอเชิญ
ขอเชิญ
คุณย่าคุณยาย
คุณย่าคุณยาย
ซื้อบัตรกลุ่มปิด
ซื้อบัตรกลุ่มปิด
วันวาเลนไทน์
วาเลนไทน์
พ่อบอยแม่แอนด้วยนะคะ
พ่อบอยแม่แอนด้วยนะคะ
เหมาเหมา
เหมาเหมา
เดือนกุมภาพันธ์
เดือนกุมภาพันธ์
มาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า
เย้
เย้
โอเค ฝากซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับ เหมาเหมาเดือนกุมภาพันธ์มาแล้ว
พ่อ อันนี้คือกระติกเหรอ
ลิปสติก
แล้วที่กระติกเหรอ
ใช่ ลิปสติก
ใครซื้อมาคะ
แม่ซื้อมาให้พ่อ
เหรอ
จ้า
ซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจากกรุงเทพค่ะ
ใครซื้อให้
เอาแม่ซื้อมาให้ค่ะ
ฝากซื้อให้ ใครซื้อมาฝาก
คุณแม่ซื้อมาฝากคุณพ่อไงคะ
ใครดีใจ
แล้วก็พ่อดีใจสิ
ก็พ่อดีใจได้ไหม
อะไรนะลูก กินเลยลูก กินเลย เห็นไหม เขาขออนุญาตก่อน หนูกินได้ไหมคะ
แต่อร่อยมากเลย
อร่อยมากไหมลูก อร่อยมากไหม
ว้าวว้าว
อ่ะ น้องพลอยกินไหม กินไหมลูก แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
แม่ขอบคุณพ่อเลย
ขอบคุณค่ะพ่อ
จ้า
บุมบุมบุมมีนี่
ฝากซื้อบัตรกลุ่มปิดด้วยนะครับ
ฝากบัตรกลุ่มปิดด้วยนะคะ
กดลิงก์ที่ปักหมุดเลย
กดลิงก์ไปปักไว้เลย
เหมาเหมาเดือน
กุมภาพันธ์ มาเหมาเลยนะคะ บอกมาทัน
เออ รีบซื้อนะคะ
ให้ซื้อนะคะ
ถ้าไม่รีบ
ถ้าไม่รีบ
ไม่เห็นความน่ารัก
ไม่เห็นความน่ารัก
ของน้องพลอยนะคะ
ของน้องพลอยนะคะ
คนที่อยู่กับผมตอนนี้น้องพลอยครับผม สาวพลอย
ว้าว หวานหวาน
เหมาแล้ว ขอบคุณคนที่เหมาแล้วครับ น้องของขวัญ
น้องของขวัญ
เรียนชั้นไหนแล้วหนู หนูชื่ออะไรน้องของขวัญเนี่ย ชื่ออะไร ชื่อเขาโรงเรียนชื่ออะไรคะ
หวังหวัง
ชื่ออะไรลูก
หนูนะแม่ไม่ทันก็ออกไปค่ะ
หนูจะไปไหน หนูจะไปไหนลูก อย่าเพิ่งไป เดี๋ยวพ่อพาขึ้นเวที จะขึ้นไหม เอ้า อย่ากัดลูก
โอเค โอเค ไม่กัดก็ได้
ไม่กัด ไม่กัดก็ไม่กัด ไม่ เหมาเท่าไหร่ครับ เหมากดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับ เหมาเดือนกุมภาพันธ์ได้ชมทั้งเดือนเนี่ย 358 บาท หรือซื้อแค่เป็นรอบเนี่ย 100 เท่าไหร่ 128 จ้า
หนูไม่ ผมอ่ะ
อะไรนะ
ไม่อร่อยจังเลย
อะไรนะ
ไม่อร่อยจัง อะไรอ่ะแม่
มันเป็นแอปเปิลครับมันเป็นแอปเปิล
8 8 9 10
เต้าแฝดมาแล้วเด้อเต้าแฝดมาขอกำลังใจแล้วนะครับอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดให้ด้วยนะครับเอาเห็นไหมเลอะเลย
5 6
เดี๋ยวพ่อจะทำผมแล้ว
15 20
จะเป็นแต่สร้างฝากด้วยนะครับผมไลฟ์สด EP ที่ น่าจะเป็น16หรือเปล่า EP แรกของเดือนกุมภาพันธ์ก็คือวันที่
เดี๋ยวฉัน
16 นี้นะครับผมรีบเข้ากลุ่มเลยตั้งแต่วันนี้นะครับฝากพี่ๆแม่ๆด้วยนะครับ ใครที่ซื้อแล้วก็ช่วยบอกต่อช่วยไปตามสมาชิกตามเพื่อนๆเข้ามาซื้อเยอะๆนะครับใครยังไม่ซื้อก็รีบซื้อได้เลย ซื้อตั้งแต่วันนี้ได้เลยนะครับเปิดกลุ่มแล้ว ซื้อเป็นรอบ128 บาท
6 7 9 10
เสียงนกแก้วนกขุนทอง ดูย้อนหลังได้ไหมจ๊ะดูย้อนหลังได้1 เดือนครับผมต้องรีบดูภายใน1 เดือนนะครับเพราะว่าที่จริงมันไม่ได้เกี่ยวกับเราเราไม่ได้ลบแต่ระบบ Facebook ถ้าครบ1 เดือนแล้วไลฟ์สดมันจะลบไม่ว่าจะเป็นของใครครับ ระบบมันปรับปรุงใหม่มันเก็บข้อมูลไว้แค่1 เดือนนะถ้าสมมติว่าซื้อแล้วดูย้อนหลังก็ นี่นะครับเหมาเลยครับเหมาเดือนกุมภาพันธ์ไปเลย นะครับ358 บาทเต็มวงใจเกินร้อยแล้วก็มีแอนอรดีด้วย สังเกตยังไงคะคนไหนน้องเพชรน้องพลอย ถ้าได้อยู่ด้วยเนี่ยจะถึงจะ บอกได้ว่าใครเป็นเพชรเป็นพลอยครับถ้านานๆทีได้เจอก็ขนาดผมเองผมก็ยังหลง ขนาดผมเองผมก็ยังหลงพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อบอยกับลูกสาวคนสวยน่ารักชอบนะครับขอบคุณครับนี่เพิ่น มาพอกันมื้อนี้มาสารคามครับแสดงอยู่วัดป่าวังน้ำเย็น หลวงพ่อสุริยัน
อยู่ดีๆเหรอสามีแล้ว
ก็แวบมาแป๊บหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเสียงด้วยก็ฝากพี่ๆบ้าน AB ช่วยขายบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดซื้อเป็นรอบ128 บาทนะครับวันที่16นี้เริ่มไลฟ์แล้วนะครับหรือเหมาเดือนธันวาเดือนกุมภาพันธ์ก็358 บาทครับเหมาไว้เลยก็จะได้แบบสบาย EP 12 13 14 EP 12นี้ก็คือวันที่16 กุมภาพันธ์นี้นะครับ เดี๋ยวมีไลฟ์แถมหลายรอบเลยเหมาไว้เลยคุ้มสุดครับผมเหมาตลอดไปจะลูกขอบคุณครับ แม่ๆครับพี่ๆทุกคนเดี๋ยวผมเอาไว้แค่นี้เดี๋ยวผมไม่ค่อยมีเสียงด้วย
ตาตานะ
ฮะ
คุณเก่งนะ
คือสิเบิงเด็กหน่อย เบิงเพชรพ้อยหยอกกันบ่พี่น้อง
พร้อมนะ
อย่าตีกันในคนเบิงเด้อลูกเด้อมันสิดราม่าเด้ออย่าตีกันในคนเบิงเด้อ เข้าใจไหมลูกอย่าตีกันนะ
แต่ว่าพี่กลัวผีนะ กลัวผี
โอ้ยเอาของพ่อมาเล่นเมื่อแล้ว
เพื่อนได้
เก็บขึ้นให้พ่อหน่อยมันเปื้อนไงข้างล่างมันเป็นฝุ่นน่ะผ้าห่มกับหมอนพ่อ เก็บขึ้นไปไว้ข้างบนให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้
ได้ไหมครับ
หนูนอนอ่ะ
เอาหนูนอนนอนเอานอนถ้านอนก็นอน
แล้วก็บอกละ แล้วก็แล้วก็ที่เราตัวนอน อยากไม่มี ได้ ทำไมหัวดูแลน้องด้วยนะ ดูแลน้องด้วยนะโอเคค่ะดูแลน้องด้วยนะ พ่อไปทำงานทำงานมาทำงานที่เฉยดูแลน้องด้วยนะ ดูแลน้องด้วยนะ อย่าไป เอาไปเอาไป เอาไป เอาไป น้องพูดน้องทำอะไรน้องง่วงนอนน้องง่วงนอนด้วย
ใส่ชุดน่ารักจังขอบคุณจ้าขอบคุณคุณย่าคุณยายหน่อยลูก
ขอบคุณค่ะคุณยาย
ที่ซื้อบัตรให้พ่อ
ที่ซื้อบัตรให้พ่อ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
พี่ของหนูเล็กนะคะ
เมื่อวานใครไปขอพรให้พ่อขอให้พ่อแข็งแรงอ่ะเมื่อวานใครน้องเพชรเหรอหรือน้องพร
น้องเพชรอ่ะ
น้องเพชรพูดว่าไงนะลูก ขอให้พ่อแข็งแรงเหรอ
ไม่พอแข็งแรงไง หนูจะนั่งตรงนี้แล้วก็ไปตก น้อง ตกลงมาแล้วหัวฟาดด้วยนะน้อง นั่งตกลงมาหัวจะแหลมด้วยนะลูก นั่นหัวจักเลย
ใครเป็นลูกใครเป็นพ่อเป็นแม่
อันนี้เป็นลูกอันนี้เป็นลูกอันนี้เป็นพ่อแม่ เอาไปนี่
เล่นกัน ตามภาษาเด็ก
พ่อจ๋า
จ๋า
ทำอะไรกับพ่อ
พ่อทำผมครับ
น้องโตนะ
เดี๋ยวหนูหลบแป๊บหนึ่งนะลูกนะมันโดนสเปรย์นะเดี๋ยวมันจะเข้าปอดเข้าจมูก
เดี๋ยวหนูไม่โดนปอดนะคะลูกจ๋า โอ้เลี้ยงน้องด้วยนะลูก โอ้เดี๋ยว ลูกจ๋าไม่เป็นไรหรอจ๊ะ
เลี้ยงสามคนเลยหนีแม่นครับเลี้ยงทั้งลูกทั้งหลาน
มีผีนะ โอ้มันไม่มีผีหรอกมันแค่ลูกจ๋า มีผีด้วยเอาไปเลี้ยงน้องด้วยนะ โอเคค่ะ มานี่ เลี้ยงน้องด้วยนะลูก เลี้ยงน้องด้วยนะ ขี้ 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 ขี้นะ ขี้เหรอ ขี้ ลูกขี้แล้ว ลูกขี้แล้ว ลูกขี้เห็นไหม ลูกขี้ดู อ้าว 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 ต้องดูก่อน ต้องดูก่อนนะ ใช่ จับดูดีเห็นไหม
หนูหลบออกจากสเปรย์ก่อนได้ไหมลูก
นั่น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 จะเป็นแล้ว คนหมอของชิค่ะ
มัน เหม็น มันเหม็น มันเหม็นสเปรย์ครับ
โอ้ยฉันนั่นมันเหม็นจะเป็นแต่ว่าไม่อยากลง โอเค ปุ้ง ขายลูกไหมคะ ขายลูกไหมคะ ค่ะ อยากเอาลูกค่ะ พ่อจ๋า พ่อจ๋า
จ๋า
ขอชื่อพี่ ขอชื่อพี่ขวัญหน่อย พี่ขวัญจะไปเข้าห้องน้ำ ไปคนเดียวอ่ะ
ใคร
ไปคนเดียวอ่ะ
ใครจะไป ใครจะไป
น้องเพ
ไปไหน ไปไหน หนูจะไปไหน
หายายแตน
อ่ะ เปิดเลย เอาบอกยายแตน เรียกยายแตน ยายแตนจ๋า
มาแล้วดูหน่อย คิดถึงใคร พ่อคะ มาคนเลย สองคนเลย สองคนเลย ออกมานี่ ออกมานี่ เลย พี่ขวัญไปกับห้องน้ำอ่ะ
แม่ครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ แม่ แม่ศรีนวลเสียคุณยายไป นะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากพี่ๆ แม่ๆ ทุกๆ คนช่วยซื้อบัตรกลุ่มปิดให้ใจเกินร้อย แล้วก็แอนอรดี บอยศิริชัยด้วยนะครับ เหมาก็ได้ หรือซื้อเป็นรอบก็ได้นะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดสอบถามราคากับแอดมินก็ได้นะครับ ลิงก์นี้เป็นลิงก์แท้นะครับ รับรองไม่โดนหลอก ซื้อรอบ EP 12 เนี่ย 128 บาท หรือซื้อเหมา 358 บาทนะครับ โอเค ไปแล้วครับ